คืออย่างนี้ทุกคนครับ ปกติแล้วผมจะออกมาแล้วผมจะร้องเพลงแต่วันนี้ผมมีเรื่องที่จะพูดนะครับผมอยากให้ทุกคนเงียบฟังผมนะครับ เมื่อวันก่อน มีร้านอยู่ร้านหนึ่ง มาขอร้องให้ผมเนี่ย ไปเล่น ทันทีที่ทีมของผมเนี่ยเหยียบเท้าขึ้นไปบนเวทีเพื่อที่จะ sound check มีคนที่มีอำนาจในร้านเนี่ยใช้คำสรรพนามเรียกผู้ผมทุกคนว่าไอ้และอี และที่แย่ไปกว่านั้นคือ เขาไม่ได้เตรียมอุปกรณ์อะไรสำหรับการแสดงสดไว้เลยแม้แต่ชิ้นเดียวตามสัญญา พอผมทวงถาม กลับได้คำเหยียดหยามกลับมาว่า รู้ไหมว่าศิลปินซุปเปอร์สตาร์ร็อกสตาร์ที่วิ่งเพื่อการกุศลน่ะเขาก็เล่นได้ แล้วพวกคุณน่ะเป็นนักร้องไม่มีปัญญาที่จะเล่นเหรอ กูอยากจะถามว่า ไอ้ควายที่ไหนที่เปรียบเทียบนักกวีที่ยืนอยู่ตรงนี้กับนักวิ่ง กูแต่งเพลงเองด้วยตัวกูเองเป็นร้อยเพลง เอ็ม วี กูทำด้วยเงินของกูเอง คิดเนื้อเรื่องด้วยตัวกูเอง กูไม่เคยไปกราบตีนขอค่ายให้ค่ายมาทำให้กู อย่าเอาคนอย่างกูไปเปรียบเทียบกับคนแบบนั้น แล้วท่านถ้าท่านมั่นใจว่าซุปเปอร์สตาร์ยอดนักวิ่งของท่านยอดเยี่ยมกว่าผมเรียกขึ้นมาประชันกับผมตรงนี้ตัวต่อตัว แล้วใครที่ยอมทนเล่นในสถานการณ์แบบนั้น ถือว่าคุณทรยศต่ออาชีพของคุณเองและคุณทรยศต่อแฟนเพลงของคุณเพราะคุณไม่เคยคิดถึงใครนอกจากเงินและตัวของมึงเอง กูมาตรงนี้เพื่อร้องเพลงไปพร้อมๆกับพวกมึงและมองเข้าไปในตาของพวกมึง กูมาเพื่อพวกมึงกูไม่ใช่ซุปเปอร์สตาร์ร็อกอะไรกูไม่ใช่ยอดนักวิ่งไอ้เหี้ยกูคือ Illslick ของพวกมึงทุกคน That's what the fuck I'm talking about. อย่างที่กูพูดถ้าแน่ขึ้นมาตรงเนี้ยตัวตัวกู กูแชมป์ Battle Audio สัตว์ ดี เจ let's get it bro.